อ๋อ ท่าก็ท่า โอ้ยังมาลายมือวัยรุ่น อ่านยาก อ่ะมาดูนี้ก่อน ดูแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาเช็ค มาดู อยากนี้สั้นหรือยาว อยากยาวบอก ยาวรักก็ ยาว ซัก ยาวพัน ยาวหมื่น ยาวแสนยาวล้าน ยาวคำยาวเอ๊ะนี่คุ้นๆต่อไปมาดูบรรทัดนี้ดีกว่า ไม่นี่สั้นหรือยาว ยาวมี ยาวเธอ ยาวจะ สั้นละ ให้ ยาวสะกดด้วยแม่อะไรให้เนี่ย ไม่เกย บอกก็ยาวรักก็ยาวอะไรเนี่ย ยาวใคร สะกดด้วยแม่อะไร ใคร แม่ยอยักษ์แม่อะไร แม่เกย แต่เธอไกล ไกลอะไรดวงนะดวงใจ ยาวสุดยาวเหงายาว สรุปแล้ว ที่เราทำมาเมื่อกี้อันไหนเยอะสุดครับคารุหรือละหุ คารุเยอะใช่ไหมซึ่งอะไรครับแตกต่างจากพวกบทร้อยกองอินทรวิเชียรฉันท์หรือฉันท์ต่างๆใช่ไหมซึ่งจะมีเขาจะมี บังคับไว้เลยใช่ไหมเท่าไหร่เท่าไหร่ วรรคหน้าเป็นอะไรครับคารุวรรคที่ ไอ้คำสองคำแรกเป็นคารุคำที่สามเป็นละหุ สลับกันไปเป็นอะไรครับ สลับกันไปก็เป็นแบบยังไงเป็นฉันทลักษณ์ของเขานะครับ นี่ก็เป็นการอะไรครับ ทวนความจำแล้วกันเพราะต้องเคยเรียนมาแล้วคารุละหุใช่ไหม เดี๋ยวในข้อสอบที่จะสอบต่อไปแกดแพทหรืออะไรอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมเราสอบช่วงเดือนไหนครับ ฮะ ช่วงนี้แหละใช่ไหมกันยาไปกันยาตุลาเนี่ยสอบแข่งขันกับคนทั้งประเทศแล้วก็ตอนนั้นแหละครับ ต้องมีเทคนิคในการจำเดี๋ยวเทคนิคการจำมีเยอะแยะมีชีทเชิร์ตอะไรเงี้ย เดี๋ยวจัดเต็มให้ครับ มาทวนความจำครั้งสุดท้ายครับคารุนี่ สระเสียงอะไร เสีย ยาวแล้วก็ต้องมีตัวสะกดตามมาตรากี่แม่ครับ8แม่ อะไรครับ กบฏนมยวงกบกบกด กลกม โอเค ส่วนคำพหูนี่ก็อะไรครับ สั้นใช่ไหมสั้นแล้วก็เบาพวกคำว่าสระเสียงสั้นคำว่าจะทะบอ ทะนะเป็นต้นนะครับจำไว้ วันนี้ก็คงจะ เข้าใจดีกลุ่มไหนไม่เสร็จครับ ลืมเลยเดี๋ยว